สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กขนมชั้นใบเตยกันดีกว่านะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะทำเป็นสีขาวนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งแป้งเท้ายายม่อมสามร้อยกรัมนะคะ แป้งมันหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็น้ำเปล่าห้าร้อยมิลนะคะ น้ำกะทิกล่องอร่อยดีห้าร้อยมิลนะคะ น้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมนะคะ เกลือสิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็กลิ่นมะลิค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ สองสาม ใบหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ เทน้ำกะทิห้าร้อยมิลลงในหม้อนะคะ ใช้กะทิกล่องตาอร่อยดีนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะห้าร้อยมิลค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะคะห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะสิบห้ากรัมหรือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ ก็ยกไปตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจนใบเตยเหี่ยวนะคะ ก็ยกลงแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มทำส่วนผสมตัวแป้งเลยค่ะ เทแป้งทั้งสามชนิดรวมกันนะคะ มีแป้งเท้ายายม่อมสามส่วน แป้งมันหนึ่งส่วน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วนนะคะ ใบเตยนี้ตักทิ้งไปเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆเทน้ำกะทิลงไปในแป้ง แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ นวดสักประมาณห้าหรือสิบนาที แต่ในคลิปนี้ดิฉันจะนวดประมาณห้านาทีนะคะ พยายามขยำแป้งที่มันเป็นเม็ดเป็นก้อนนะคะ ให้แตกออกจากกันนะคะ จากนั้นก็เทน้ำกะทิที่เหลือลงทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นนะคะก็นำไปกรองใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ แป้งจะได้สะอาดไม่มีตะกอนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมกลิ่นมะลิค่ะ ใส่แค่ครึ่งฝาก็พอนะคะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะมีกลิ่นฉุนค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมที่จะทำเป็นสีเขียวใบเตยกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีแป้งเท้ายายม่อมค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันปริมาณเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ มีน้ำกะทินะคะ แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ สัดส่วนทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการเทน้ำกะทิลงในหม้อนะคะ ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ สังเกตได้ว่าปริมาณสัดส่วนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นสีเขียวกับส่วนที่เป็นสีขาว แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นน้ำใบเตยเท่านั้นเองนะคะ การผสมแป้งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะกับสีขาว เพียงแต่ว่าในส่วนนี้มันจะเป็นน้ำสีเขียวเท่านั้นเองค่ะ คือน้ำใบเตย ทำทุกอย่างเหมือนกันขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ค่อยๆเทน้ำใบเตยลงนะคะ น้ำใบเตยนี้คือผสมน้ำตาลกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขยำแป้งให้เข้ากัน นวดไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณห้านาทีจนแป้งเข้ากันดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวเกินไปก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ น้ำที่ต้มไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็พยายามนวดแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเทน้ำกะทิที่เป็นน้ำกะทิใบเตยเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เทลงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปกรองนะคะ ในภาชนะที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เพื่อเอากากตะกอนออกนะคะ แป้งจะได้เนียนนะคะ ไม่มีตะกอน ทีนี้เราก็ไปเริ่มทำขนมชั้นใบเตยกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการทาพิมพ์ก่อนนะคะ ใช้กะทินะคะ ทาไปที่พิมพ์เพื่อป้องกันการติดพิมพ์นะคะ เวลาเราแกะจะได้ไม่ติดพิมพ์ แต่ไม่ต้องทาเยอะจนแฉะนะคะ จากนั้นตั้งหม้อเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปในน้ำด้วยนะคะ จะได้เพิ่มกลิ่นหอม คือพิมพ์ของเรานี้ต้องต้องใช้หม้อหรือวัสดุทรงกลมเป็นฐานรองก่อนนะคะ เพื่อที่จะวางพิมพ์ จากนั้นก็นึ่งพิมพ์ให้ร้อนนะคะ ปิดฝาหม้อไว้นึ่งพิมพ์ให้ร้อนนะคะ ทุกครั้งที่จะทำการเทหรือหยอดขนมชั้นต้องคนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแป้งจะไปนอนที่ก้น หลังจากที่นึ่งพิมพ์ทิ้งไว้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเทชั้นแรกเลยค่ะ เราจะใส่สีเขียวลงไปก่อนนะคะ แต่เวลาท่านผู้ชมทำจะใส่สีไหนลงก่อนก็ได้ค่ะ สีขาวสีเขียวแล้วแต่ชอบค่ะ เพราะยังไงเราก็ทำเป็นชั้นสลับกันอยู่แล้ว ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ พอห้านาทีผ่านไปเปิดดูแป้งสุกเราก็เทสีขาวต่อเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณห้านาที พอ ห้า นาทีผ่านไปเปิดหม้อดูสีขาวก็สุกแล้ว เราก็เทสีเขียวทับลงไปเลยค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันไปสีขาวสีเขียวสีขาวสีเขียวสลับกันไปแบบนี้จนกว่าว่าจะเต็มแม่พิมพ์นะคะ และ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือทุกครั้งที่มีการเปิดปิดฝาหม้อนะคะ มันจะมีหยดน้ำเกาะติดตามฝาหม้อหรือไอน้ำเนี่ยค่ะ เราใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรก็ได้ค่ะ เช็ดหยดน้ำหรือไอน้ำที่เกาะอยู่ตามฝาหม้อนะคะ ออกให้หมดนะคะ เพื่อป้องกัน หยดน้ำที่อยู่ตามฝาหม้อหยดลงไปใส่ ขนมนะคะ มันจะทำให้หน้าขนมไม่สวยอะค่ะ เราจะเทสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็มพิมพ์ ชั้นสุดท้ายก็นึ่งสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ใกล้จะเต็มพิมพ์แล้วนะคะ เทชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ปิดฝานึ่งทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ สิบ นาทีผ่านไปเปิดดู สุกแล้วนะคะ แล้วก็ยกลงทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ นี่คือเค้กขนมชั้นของเรานะคะ เป็นขนมชั้นใบเตย เราปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาทำการแกะ สักสองชั่วโมงผ่านไป เราก็จะมาเริ่มแกะขนมชั้นออกจากพิมพ์นะคะ วิธีการแกะก็เริ่มจากที่ตรงขอบก่อนนะคะ พยายามไล่ๆไปจนรอบวงกลมนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ เผื่อบางทีอาจขนมอาจจะติดพิมพ์ นี่ค่ะ หลังจากที่แกะออกมาแล้วรูปร่างหน้าตาสวยงามมากเลยค่ะ เค้กขนมชั้นใบเตยของเราในวันนี้นะคะ สวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ